สนับสนุนโดย LH Bank เปิดบัญชีออมทรัพย์ Digital Profit รับโปรโมชั่นพิเศษ
ตอนนี้บรรดานักเศรษฐศาสตร์นักวิเคราะห์ทั่วโลกก็พูดตรงกันนะครับว่าปีนี้การลงทุนยากยิ่งกว่ายากครับ เลยเริ่มเห็นกระแสในการไปลงทุนใน real asset หรือว่าสินทรัพย์ที่จับต้องได้ รวมไปถึงสินทรัพย์ที่เกี่ยวกับวัฏจักรของเศรษฐกิจด้วย รายละเอียดเรื่องนี้เป็นอย่างไรก่อนที่จะไปฟัง LH Bank Advisory เดี๋ยวคุณทวีรัตน์เล่าให้ฟังครับ
กลับมาติดตามกันตรงนี้ค่ะคุณผู้ชมสำหรับนักลงทุนที่มองว่าตอนนี้ภาวะเงินเฟ้อค่อนข้างที่จะผันผวนนะคะแล้วก็เราก็จะมองเห็นค่ะว่ามันผันผวนไปในทิศทางที่ปรับตัวเพิ่มขึ้นเพิ่มขึ้นหลายธนาคารกลางของแต่ละประเทศก็ต้องมีการปรับขึ้นอัตราดอกเบี้ยนโยบายเพื่อควบคุมเงินเฟ้อนะคะแต่อันนี้ก็แล้วแต่บริบทของแต่ละประเทศนักลงทุนทำยังไงกันดีนะคะตลาดหุ้นก็ผันผวนก็ปรากฏว่ามีนักลงทุนเนี่ยเขากระจายการลงทุนไปในกลุ่ม Real Sector 4 หมวดด้วยกันที่น่าสนใจนะคะไปดูกันหน่อยค่ะ4หมวดที่ว่านี้เนี่ยนะคะไล่มาตั้งแต่อสังหาริมทรัพย์และ สาธารณูปโภคพื้นที่เกษตรสวนป่าแล้วก็ยังมีเรื่องของพลังงานด้วยกราฟิกแรกค่ะพาคุณผู้ชมไปดูในรอบ 10 ปีที่ผ่านมานะคะการเปลี่ยนแปลงของดัชนีราคาสินค้าโภคภัณฑ์กลุ่ม commodity และก็ดัชนีรายย่อยกลุ่มสินค้าโภคภัณฑ์ช่วง 10 ปีที่ผ่านมาเราดูใกล้ๆกันก่อนแล้วกันนะคะในช่วงเวลาใกล้ๆ 1 ปีที่ผ่านมา 1 ปีอยู่ในช่องนี้ค่ะ1 ปีที่ผ่านมาปรากฏว่าสินค้า commodity เนี่ยปรับตัวเพิ่มขึ้นมาถึง 49.3% นี่ข้อมูลณ 31 มีนาคมสิ้นไตรมาส 1 ของปีนี้นะคะแต่คุณผู้ชมดูค่ะพวกกลุ่มเกษตรก็เพิ่มขึ้น 40% แต่ที่น่าสนใจคือ Energy กลุ่มพลังงานอย่างที่เราทราบกันนะคะราคาก็โดดเด่นขึ้นมาเพิ่มขึ้นมาถึง 91.8% จากช่วงเดียวกันของปีก่อนแต่ถ้าเทียบเป็นแบบ year to date ตั้งแต่ต้นปีจนถึงณวันที่เขาคำนวณก็คือ 31 มีนาคมปรากฏว่า commodity ก็เพิ่มขึ้นค่ะ 25.5% นะคะพวกกลุ่มของเกษตรก็เช่นเดียวกันแต่กลุ่มที่เพิ่มเยอะๆเลยเนี่ยก็จะเป็นกลุ่มพลังงานค่ะถ้าเจาะไปที่กลุ่มปิโตรเลียมนะคะ1ปีที่ผ่านมากลุ่มปิโตรเลียมเพิ่มขึ้นมาถึง 90.7% แต่ทีนี้นี่คือภาพรวมในรอบ 10 ปีที่ผ่านมาว่าแสดงให้เห็นว่ากลุ่ม commodity เนี่ยมีการดีดตัวค่อนข้างดีพลังงานก็ดีกลุ่มเกษตรก็ค่อนข้างที่จะดีนะคะไปดูกราฟิกถัดไปค่ะเราเจาะลงไปดูมูลค่าพื้นที่เกษตรของอเมริกากันหน่อยคุณผู้ชมทราบไหมคะราคาสินค้าพวกผลิตภัณฑ์เกษตรที่มันปรับตัวสูงขึ้นแล้วปรากฏมันย้อนกลับไปที่ดินนะที่ทำการเกษตรก็ปรับตัวเพิ่มขึ้นเช่นเดียวกันนะคะไปคู่ตีคู่ขึ้นไปพร้อมๆกับราคาสินค้าเกษตรเลยทีเดียวมีข้อมูลมาจากกระทรวงเกษตรของสหรัฐค่ะที่อเมริกาเนี่ยมีพื้นที่เกษตรประมาณ911 ล้านเอเคอร์นะคะมีเกษตรกรเจ้าของฟาร์มเป็นที่ดินประมาณ 61% ของที่เขาใช้ที่เหลือประมาณ 39% ก็เช่าเอาค่ะจากบุคคลที่ 3 39% ที่เช่าเอาเนี่ย 8% นะคะก็เป็นผู้ประกอบการเจ้าของรายอื่นๆแต่ที่เขาเจาะลงไปเนี่ยนะคะอีก 31% ของกลุ่มนักลงทุนค่ะเป็นของกลุ่มนักลงทุนรวมถึงเกษตรกรที่เกษียณอายุแล้วนะคะที่เขาถือครองพื้นที่เนี่ย 31% ส่วนใหญ่เนี่ยนะคะทั่วทั้งภาคกลางของภาคตะวันตกของอเมริกาเนี่ยปรากฏว่ามูลค่าพื้นที่เกษตรเพิ่มขึ้น 23% จากปีที่แล้วจากกราฟิกคุณผู้ชมจะเห็นว่ากราฟมันสูงขึ้นสูงขึ้นนะคะ พื้นที่เกษตรในสหรัฐ ต้องบอกว่ามีมูลค่าเฉลี่ยขณะนี้เนี่ยมากกว่า 4,000 ดอลลาร์สหรัฐต่อเอเคอร์ย้อนไป 15 ปีที่แล้วถือว่าตอนนี้เพิ่มขึ้นกว่า 15 ปีที่แล้วถึง 75% และคาดว่าจะเพิ่มขึ้นต่อเนื่องเพราะตอนนี้มีการเปลี่ยนแปลงสภาพภูมิอากาศที่ดินทำกินทั่วโลกมันก็น้อยลงน้อยลงนะคะแต่ว่าประชากรยังคงเพิ่มจำนวนมากขึ้นความก้าวหน้าทางเทคโนโลยีก็เพิ่มมากขึ้นโดยเฉพาะสหรัฐปัจจัยเหล่านี้ล้วนแล้วแต่ผลักดันให้ราคาของที่ดินรวมถึงค่าเช่าต่างๆปรับตัวสูงขึ้นนี่ก็เป็นอีกหนึ่งมุมมองที่นักลงทุนเขาบอกว่าน่าจะให้ผลตอบแทนสูงกว่าอัตราเงินเฟ้อซะอีกนะคะทีนี้เราไปดูกราฟิกถัดไปค่ะเราไปดูกันหน่อยนะคะกลุ่มผู้จัดการกองทุน ESG นะคะที่เขาเน้นเรื่องของสิ่งแวดล้อมนะคะสังคมธรรมาภิบาลเนี่ยเขาลงทุนในกลุ่มที่เกี่ยวข้องนะคะในสวนป่ามากน้อยแค่ไหน 10 อันดับผู้จัดการค่ะกองทุน ESG ที่ลงทุนในสวนป่าในสหรัฐและแคนาดานะคะดูตรงนี้ ก็จะเป็นชื่อบริษัทลักษณะเขาเป็นแบบไหนนะคะเป็น forest management นะคะการจัดการป่าแต่คุณผู้ชมจะเห็นคำว่า TIMO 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 เนี่ยอยู่สักประมาณใน 10 อันดับเนี่ยมีคำว่า TIMO เนี่ยอยู่สักประมาณ6 จำนวนด้วยกันเนี่ยนะคะ6หน่วยตรงนี้เป็นตัวแทนค่ะที่เขาทำหน้าที่ในการเป็นผู้บริหารจัดการสินทรัพย์บริหารพวกผืนป่าในนามของนักลงทุนสถาบันแล้วก็นักลงทุนรายเอกชนรายใหญ่แค่6รายนี้ค่ะเขามีพื้นที่ในการบริหารจัดการพื้นที่ป่าเนี่ยนะคะก็รวมกัน 13.6 ล้านเอเคอร์ด้วยกันตอนนี้ผลิตภัณฑ์ที่เกี่ยวข้องกับไม้ราคาสูงขึ้นนะคะคนก็สนใจหาซื้อพวกผลิตภัณฑ์ไม้มากขึ้นนะนอกเหนือจากสิ่งแวดล้อมแบบเดิมๆแต่ทั้งนี้ค่ะปรากฏว่ากลุ่มผู้จัดการกองทุน ESG เขาก็หันมาให้ความสำคัญเกี่ยวกับสิ่งแวดล้อมมากยิ่งขึ้นดังนั้นก็มีเม็ดเงินการลงทุนที่เกี่ยวข้องกับสวนป่ามากยิ่งขึ้นด้วยไปดูกราฟิกถัดไปค่ะ กราฟิกถัดไปนะคะบริษัทจัดการพื้นที่ป่าไม้ในสหรัฐปรากฏว่าเขารายงานกำไรจากการเพิ่มค่าเงินทุนนะคะไตรมาส 3 ของปี 64 ปรากฏว่ามันติดดีดตัวสูงขึ้นนะคะไอตัวสีน้ำเงินเนี่ยในช่วงท้ายๆเนี่ยประมาณ ปลายกราฟตรงนี้เนี่ยคุณผู้ชมจะเห็นว่าไอ้ส่วนที่เพิ่มขึ้นมาเนี่ยของผลตอบแทนมันปรับเพิ่มขึ้นทิศทางดีขึ้นนะคะในช่วงหลังๆไปดูกราฟิกถัดไปค่ะ กราฟิกถัดไปเราไปดูในหมวดของพลังงานหมุนเวียนกันบ้างนะคะก็คาดว่าน่าจะให้ผลตอบแทนที่สูงขึ้นถึงประมาณ 15% มีข้อมูลมาค่ะจาก Verus Investment เขาบอกว่านักลงทุนคุณควรจะหลีกเลี่ยงการลงทุนในหุ้นบริษัทเอกชนนะคะ คือเขาบอกว่า ถ้าเราไปดูแล้วเนี่ยพวกกลุ่มพลังงานทั่วไปเนี่ยราคาน้ำมันเนี่ยนะคะถ้าเราดูแล้วมันอาจจะให้ผลตอบแทนที่ดีนะฮะในช่วงนี้แต่แนวโน้มระยะยาวแล้วเนี่ยความต้องการน้ำมันน่าจะลดลงเนื่องจากความต้องการเชื้อเพลิงคาร์บอนต่ำมันจะกลับมาแทนที่นะคะทั้งนี้เนี่ยราคาพวกสินค้าโภคภัณฑ์อย่างน้ำมันเนี่ยมันแกว่งตัวอยู่สักประมาณ100 เหรียญต่อดอลลาร์ต่อบาร์เรลแต่หลังจากนี้ไประยะยาวเนี่ยความต้องการเทรนด์ของโลกมันไปทางเชื้อเพลิงคาร์บอนต่ำมันจะมาแทนที่นะคะอันนี้ก็เป็นประเด็นที่เขาบอกไว้แต่ทั้งนี้ค่ะก็มองว่าอนาคตข้างหน้าเนี่ยประสิทธิภาพการลงทุนโดยรวมสำหรับเทคโนโลยีพลังงานคาร์บอนต่ำจะดีขึ้น 30% ภายในปี 73 ด้วยกันค่ะกราฟิกถัดไปค่ะไปดูค่าใช้จ่ายด้านพลังงานแบ่งตามส่วนงานนะคะในกราฟิกถัดไปคุณผู้ชมก็จะเห็นว่าการใช้จ่ายในด้านพลังงานในยุคหลังๆเนี่ยที่เกี่ยวข้องกับพวกพลังงานทดแทนที่เกี่ยวกับ low carbon เนี่ยมันปรับตัวมากขึ้นนะคะเพราะทั้งนี้เนี่ยในช่วงที่ผ่านมาตอนนี้เนี่ยเราอยู่ในเทรนด์ของการรักโลกพอเรารักโลกก็ต้องมีมูลค่าในการลงทุนนะคือค่าใช้จ่ายคาร์บอนต่ำในแต่ละปีเนี่ยมันก็จะต้องมีการเพิ่มขึ้นเขาบอกว่ามันจะเพิ่มเป็น2เท่านะคะเมื่อเทียบกับการคาดการณ์ก่อนหน้านี้มีเม็ดเงินลงทุนค่ะที่เปลี่ยนผ่านไปสู่ธุรกิจที่เกี่ยวข้องกับคาร์บอนต่ำในปี 64 เพิ่มขึ้นนะคะจากปี 63 เนี่ยถึง 27% ด้วยกันและก็คาดว่าการลงทุนในโซลาร์ฟาร์มจะเพิ่มขึ้นประมาณ 20% ทุกๆปีค่ะจนถึงปี 2570 ด้วยกันนะคะ ก็นี่คือภาพรวมของด้านพลังงานนะคะที่เขาแบ่งให้เห็นชัดมากขึ้นไปดูกราฟิกถัดไปค่ะทีนี้เนี่ยเราไปดูกันต่อการกระจายการลงทุนในอสังหาริมทรัพย์ประเภทต่างๆนะคะปรากฏว่ากอง REIT ก็มีความน่าสนใจมากยิ่งขึ้นนะคะรายงานของ Verus Investment ค่ะเขาก็เป็นที่ปรึกษาด้านการลงทุนชั้นนำของอเมริกานะคะเมื่อกี้ที่เกริ่นกันไปเขาบอกว่าอสังหาริมทรัพย์ของอเมริกาประเภทภาคเอกชนระยะยาวหรือ Core Private Real Estate มันฟื้นตัวค่อนข้างที่จะรวดเร็วเลยทีเดียวจนทำสถิติสูงสุดค่ะเป็นประวัติการณ์นะคะในปีที่แล้ว 2564 ดัชนีตัวหนึ่งที่ชื่อว่า National Council of Real Estate Investment นะคะให้ผลตอบแทนที่อัตรา 17.7% ค่ะก็คือว่าปรับตัวเพิ่มขึ้นการกระจายการลงทุนในอสังหาริมทรัพย์ประเภทต่างๆยังอยู่ระดับสูงนำเลยหลักๆคืออสังหาริมทรัพย์กลุ่มอุตสาหกรรมอันนี้บวกมาถึง ถ้าดูแล้วเนี่ยนะค่อนข้างสูงนะคะทีนี้เราไปดูการเปลี่ยนแปลงของ Trust เพื่อการลงทุนในอสังหาริมทรัพย์ในกราฟิกถัดไปนะคะตัวนี้เนี่ยคือกอง REIT ยังคงมีความผันผวนค่อนข้างที่จะสูงนะคะเพราะว่าในปี 63 ตอนนั้นเนี่ยมูลค่าลดลงไปสักประมาณ 10% ด้วยกันค่ะ นะก็แต่ปี 64 เนี่ยปรากฏว่ากอง REIT นี่ก็ปรับตัวฟื้นขึ้นมานะคะจนเป็นหนึ่งในกลุ่มสินทรัพย์ที่ให้ผลตอบแทนน่าสนใจเป็นอันดับต้นๆปิดท้ายปีด้วยอัตราผลตอบแทนมากกว่า 46% แล้วก็ทำได้ดีกว่า S&P 500 นะคะมากเกิน 17% ด้วยกันอ่ะคุณผู้ชมไปดูกราฟิกถัดไปค่ะกราฟิกถัดไปเนี่ยเขาก็เจาะลงไปนะคะ Real Estate รายตัวค่ะก็จะหาตัวช่วยเพิ่มผลกำไรนะคะก็คือตรงนี้เนี่ยจากกราฟิกจะเป็นการแสดงกลยุทธ์ที่เขาเห็นว่าเป็นการลงทุนในตลาดนอกตลาดนะคะการลงทุนในอสังหาริมทรัพย์ของอเมริกาก็จะเป็นลักษณะยาวๆนะคะเขาก็ยกตัวอย่างเช่นการลงทุนในอสังหาริมทรัพย์ที่เอกชนมองเห็นให้โอกาสในการลงทุนก็จะแบ่งเป็นคลาสเป็นประเภทประเภทไปการลงทุนในโครงสร้างพื้นฐานเอกชนการลงทุนในพื้นที่เกษตรนะคะเหล่านี้แหละก็ต้องบอกว่าตอนนี้เนี่ยกองทุน trust ที่เขาให้ความสนใจในการลงทุนเนี่ยนะคะก็มีมากขึ้นในช่วงเงินเฟ้อสูงเศรษฐกิจชะลอตัวคนก็ต้องหาตัวช่วยในการเพิ่มผลกำไรกันมากขึ้นแต่ในมุมมองวันนี้นักวิเคราะห์ของเราเห็นอย่างไรคุยกันเลยค่ะ
เราจะต่อสายพูดคุยครับกับทาง LH Bank Advisory ครับคุณภวรัญชน์ เผือกเจริญผู้ช่วยผู้อำนวยการสำนักผลิตภัณฑ์การลงทุนของ LH Bank อยู่ในสายกับเราสวัสดีครับคุณภวรัญชน์ครับ
สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
ครับ
สวัสดีค่ะ
คุณภวรัญชน์ครับอยู่ในสายกับรายการเศรษฐกิจ Insight นะครับ ครับ
ค่ะเดี๋ยว
ทางรายการตอนนี้อยู่ระหว่างติดต่อคุณภวรัญชน์ เผือกเจริญนะครับจากทาง LH Bank Advisory เมื่อสักครู่นี้นะครับที่คุณทวีรัตน์เล่าให้ฟังน่าสนใจทีเดียวนะครับหลังจากแนวโน้มการลงทุนช่วงก่อนหน้านี้หลายคนให้น้ำหนักพอสมควรกับหุ้นกลุ่มเทคโนโลยีที่มีแนวโน้มในการเติบโตสูงมาวันนี้เราพูดถึงหุ้นที่เติบโตตามวัฏจักรเศรษฐกิจแต่พอเจอกับปัญหาเงินเฟ้อที่เพิ่มสูงขึ้นและทำให้แนวโน้มของการลงทุนมันยากขึ้นเรื่อยๆเราก็เลยกลับมาหาโอกาสใหม่ๆอย่าง real asset หรือว่าสินทรัพย์ที่จับต้องได้นี่แหละนะครับไม่ว่าจะเป็นสินค้าอุตสาหกรรมกลุ่มพลังงานกลุ่มอสังหาริมทรัพย์ก่อนหน้านี้ทาง LH Bank Advisory ก็เคยบอกกับทางรายการเศรษฐกิจ Insight นะครับว่ากองรีทที่ลงทุนในประเทศที่มีโอกาสในการเจริญเติบโตทางเศรษฐกิจหรือว่ามีการขยายตัวของภาคอสังหาริมทรัพย์ก็ยังดูดีครับทั้งกองรีทของประเทศไทยหรือว่ากองรีทของประเทศเพื่อนบ้านอย่างสิงคโปร์เองก็ตามครับส่วนของประเทศไทยสิ่งที่ถือว่าท้าทายกับเศรษฐกิจไทยของเราอย่างมากก็คือตัวเลขของนักท่องเที่ยวที่อาจจะยังกลับมาไม่เติมเท่ากับยุคก่อนเกิดโควิด -19 ที่มีนักท่องเที่ยว 40 กว่าล้านคนแต่มาปีนี้นะครับก็ยังเห็นว่าณตอนนี้ภาคอสังหาริมทรัพย์ปรับตัวเพิ่มมากขึ้นสำหรับการลงทุนรวมไปถึงความมั่นใจที่น่าจะทำให้คนมองเศรษฐกิจในครึ่งปีหลังดีขึ้นทีนี้กลับมาพูดคุยกับทาง LH Bank Advisory อีกครั้งหนึ่งนะครับคุณภวรัญชน์จากทาง LH Bank Advisory อยู่ในสายกับเราคุณภวรัญชน์ครับ
สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะคุณมนชัยและคุณทวีรัตน์ค่ะ
ครับคุณภวรัญชน์ครับถ้าพูดถึง real asset หรือว่าสินทรัพย์ที่จับต้องได้แล้วก็ลงทุนมีแนวโน้มที่จะเติบโตตอนนี้ที่ผ่านมานักลงทุนเอเชียนักลงทุนไทยให้น้ำหนักมากน้อยแค่ไหนครับ
ก็จริงๆแล้วต้องบอกว่าก็ค่อนข้างให้เยอะอยู่นะคะสำหรับนักลงทุนไทยในภาพของตัวอสังหาค่ะนะคะเพราะว่าอย่างทุกวันนี้เราจะเห็นว่าในช่วงที่ดอกเบี้ยเริ่มมีอัตราที่ ยังเป็นขาขึ้นอยู่นะคะอสังหาเนี่ยก็ยังเป็นทางเลือกตัวหนึ่งนะคะในการช่วยลดการต้านภาวะเงินเฟ้อสูงอยู่อะค่ะ
ครับ คุณภวรัญชน์ครับและทีนี้ถ้าขยับไปดูกันต่อนะครับภาคอสังหาริมทรัพย์โครงสร้างพื้นฐานในสถานการณ์ที่เงินเฟ้อสูงแบบนี้เนี่ยมีคำแนะนำสำหรับนักลงทุนยังไงบ้างครับ
ค่ะ สำหรับนักลงทุนตอนนี้นะคะภายใต้สถานการณ์เงินเฟ้อที่ยังทรงตัวอยู่ในระดับสูงและดอกเบี้ยเป็นขาขึ้นอสังหาริมทรัพย์เนี่ยเราถือว่ายังเป็นตัวเลือกนะคะอย่างที่เคยแจ้งไปแล้วว่า เพื่อต้านความ ภาวะเงินเฟ้อสูงเนื่องจากว่าอุตสาหกรรมย่อยของกลุ่มลีดนั้นน่ะประกอบไปด้วยสินทรัพย์ที่มีการเช่าระยะสั้นซึ่งนะคะสินทรัพย์พวกนี้สามารถปรับค่าเช่าได้ตามอัตราเงินเฟ้อรวมถึงยังมีความสามารถในการส่งผ่านต้นทุนเนี่ยไปยังผู้เช่าเพื่อรักษาความสามารถในการทำกำไรแต่อย่างไรก็ตามเนี่ยความสามารถในการปรับราคาจะเกิดขึ้นได้นะคะก็คือต้องมีดีมานด์เข้ามาช่วยหนุนดังนั้นระยะสั้นเนี่ย LH Bank Advisory เนี่ยแนะนำให้นักลงทุนselective ในอสังหาริมทรัพย์โซนเอเชีย ที่ได้รับแรงหนุนจากการเปิดเมืองรอบใหม่เหนืออสังหาริมทรัพย์ในโซนประเทศพัฒนาแล้วอะค่ะแล้วก็นอกจากนี้เนี่ยหากปรับมุมมองการลงทุนไปในรูปแบบของการลงทุนในอสังหาริมทรัพย์นอกตลาดเนี่ยยังถือว่าเรื่องนี้ยังเป็นเรื่องที่ได้ประโยชน์เนื่องจากว่ายังมีความผันผวนต่ำเพิ่มเข้ามานะคะเนื่องจากว่าสินทรัพย์พวกนี้ไม่ได้มีการซื้อขายในตลาดหลักทรัพย์ราคาจึงไม่เคลื่อนไหวตามข่าวรายวันหรือการเก็งกำไรของนักลงทุนทำให้ราคาของอสังหานอกตลาดส่วนใหญ่เคลื่อนไหวตามปัจจัยพื้นฐานเช่นความสามารถในการขึ้นราคาหรือค่าเช่าจำนวนและก็ประเภทของผู้เช่าตลอดจนความสามารถในการแข่งขันค่ะ
ค่ะ อย่างเมื่อกี้เราคุยกันถึงตัว real asset นะคะที่ลงทุนผ่าน ESG จริงๆแล้วมันจะเป็นประโยชน์สำหรับนักลงทุนยังไงบ้างคะ
สำหรับตัว ESG นะคะต้องแจ้งอย่างนี้ว่าความสามารถในการสร้างอาคารที่มีการลดนะคะการปล่อยก๊าซเรือนกระจกปัจจุบันเนี่ยเป็นกระแสสำคัญที่เพิ่มขึ้นทางธุรกิจของการลงทุนในอสังหาทั้งนี้นโยบายที่มีความชัดเจนมากขึ้นสำหรับการสร้างอาคารที่มีการรักสิ่งแวดล้อมเนี่ยมี ทวีความชัดเจนมากขึ้นเช่นกันอย่างตัวอย่างของเกาหลีใต้เนี่ยค่ะมีการตั้งงบการลงทุนไว้ถึง 61 พันล้านเหรียญสหรัฐสำหรับการก่อสร้างตึกที่เป็น Zero Energy นะคะหรือตึกไร้การใช้พลังงานและก็จัดหาแหล่งพลังงานยั่งยืนแม้กระทั่งตัวประเทศเวียดนามเองเนี่ยมีแผนที่จะปรับปรุงการผลิตและใช้วัตถุดิบที่ยั่งยืนสำหรับการผลิตซีเมนต์และวัสดุ ก่อสร้างนะคะและแม้ในประเทศไทยเองเนี่ยซึ่งสิ่งที่เราจะเห็นก็คือจากการสำรวจของโจแลงลาซานนะคะพบว่า70%ของบริษัทผู้ใช้พื้นที่อาคารเนี่ยยินดีที่จะลงทุนในเพิ่มขึ้นนะคะในอาคารที่ได้รับการรับรองว่าเป็นอาคารที่รักสิ่งแวดล้อมและ ESG ซึ่งตรงนี้ค่ะได้กลายมาเป็นตัวชี้วัดตัวหนึ่งของบริษัทในขณะที่ปัจจุบันนะคะอาคารที่รักสิ่งแวดล้อมเนี่ยยังมีจำนวนค่อนข้างจำกัดส่งผลให้สามารถตั้งค่าเช่าและมีราคาที่สูงขึ้นเรื่อยๆเมื่อเทียบกับอาคารปกติค่ะ
ครับวันนี้ขอบคุณคุณภวรัญชน์นะครับ
ค่ะขอบพระคุณมากค่ะ
ค่ะขอบคุณค่ะ
ครับคุณภวรัญชน์จาก LH Bank Advisory ก็เน้นย้ำนะครับสำหรับแนวโน้มของภาคอสังหาริมทรัพย์ที่ยังมีโอกาสในการเติบโต รวมถึง ESG ยังเป็นแนวทางสำคัญนะครับสำหรับการลงทุนจากนี้ต่อไปด้วยครับคุณชวีรัตน์ครับ
ค่ะถูกต้องนะคะคุณผู้ชมเรื่องของข้อมูลข่าวสารก็ต้องอัปเดตกันอยู่เสมอเรื่องของการลงทุนก็เช่นเดียวกันนะคะและมีข้อมูลดีๆมาฝากกันค่ะกับออมทรัพย์ Digital Profit เปิดง่ายนะคะได้ดอกสูง 1.5% ต่อปีค่ะเปิดบัญชีง่ายไม่ต้องไปที่สาขานะคะพิเศษสำหรับลูกค้าใหม่ค่ะเมื่อเปิดบัญชีออมทรัพย์ Digital Profit โดยผูกและเติมเงิน Shopee Pay ค่ะรับเงินคืน 80 coins นะคะเติมเงินขั้นต่ำ500 บาทค่ะเริ่มตั้งแต่วันนี้แล้วไปจนถึง 31 กรกฎาคม 2565 เงื่อนไขก็จะเป็นไปตามที่ธนาคารกำหนดนะคะคุณผู้ชมสามารถสอบถามรายละเอียดเพิ่มเติมได้ที่ LH Bank ทุกสาขาหรือโทรไปที่ 1327 ค่ะ
พักก่อนสักครู่เดียวครับช่วงหน้ากลับมาติดตามเศรษฐกิจ Insight กันต่อครับ
วิตามิน